อีกหนึ่งบริษัทที่กำลังพิจารณายื่นฟ้องล้มละลาย เพราะพยายามดิ้นรนที่จะลดหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า นั่นก็คือบริษัทผู้ดำเนินธุรกิจโรงภาพยนตร์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก นั่นก็คือ Cineworld ที่เป็นเจ้าของโรงภาพยนตร์ Regal ในสหรัฐ ซึ่งมีหนี้สุทธิถึง แปดจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์ ว่าบริษัทที่ตั้งอยู่ในสหราชอาณาจักรยังคงตกต่ำจากการเข้าซื้อกิจการของคู่แข่งในแคนาดาที่ล้มเหลว ซึ่งมีมูลค่าตลาดเพียง ห้าสิบหก ล้านปอนด์ หรือประมาณ หกสิบหก ล้านดอลลาร์ และกำลังมองหาวิธีที่จะปรับโครงสร้างงบดุล และยังได้กล่าวล่าสุดว่าทางเลือกหนึ่งก็คือการยื่นฟ้องล้มละลาย โดยสมัครใจในสหรัฐ โดยหุ้นของบริษัทที่จดทะเบียนในลอนดอน ร่วงลงสู่ระดับที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ หลังจากที่หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ได้รายงานความเคลื่อนไหวที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่ง Cineworld นั้นคาดหวังว่าจะคงการดำเนินงานตามปกติ จนกว่าจะมีการยื่นฟ้อง ซึ่งกล่าวเสริมอีกว่ากำลังเจรจากับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรายใหญ่หลายราย รวมถึงผู้ให้กู้และผู้ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายและการเงิน ซึ่งย้ำว่าธุรกรรมใดๆที่ลดหย่อนภาษีจะนำไปสู่การลดสัดส่วนของส่วนได้ส่วนเสียที่มีอยู่อย่างมีนัยสำคัญ หลังจากรอดพ้นจากการแพร่ระบาด การขาดแคลนภาพยนตร์ที่มีงบประมาณสูงในระยะสั้น และความนิยมในการสตรีมออนไลน์กำลังคุกคามการฟื้นตัวของ เอ เอ็ม ซี Entertainment โดย Cineworld ซึ่งเมื่อสองปีก่อนได้ละทิ้งแผนการที่จะเข้ายึดครอง Cineplex ที่เป็นคู่แข่งกัน ซึ่งอยู่ท่ามกลางข้อพิพาททางกฎหมายกับบริษัทของแคนาดาที่มีการเรียกร้องค่าเสียหายถึง หนึ่งจุดสองสาม พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์ และตลอดหลายปีที่ผ่านมา Cineworld ได้ขยายตัวไปทั่วโลกผ่านการเข้าซื้อกิจการ รวมถึงการซื้อ Regal Entertainment มูลค่า สามจุดหก พันล้านดอลลาร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทมีภาระผูกพันในการชำระให้กับอดีตผู้ถือหุ้นของ Regal ที่ไม่พอใจ ซึ่งทำให้การเงินของบริษัทนั้นยิ่งตึงเครียดมากขึ้น โดยหุ้นของ Cineworld นั้นมีความผันผวนในช่วงแรก โดยซื้อขายอยู่ที่ สี่จุดสาม เพนนี ที่เปรียบเทียบกับจุดสูงสุดอยู่ที่มากกว่า สามร้อยสิบ เพนนี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบโดยสถานการณ์เศรษฐกิจช่วงนี้นั้นมีทั้งข่าวดีและข่าวในแง่ลบ โดยเฉพาะที่สหรัฐสัญญาณเศรษฐกิจนั้นขัดแย้งกัน จึงทำให้การซื้อขายในตลาดหุ้นเอเชียยังคงมีการแกว่งตัว โดยสำนักข่าว เอ พี ได้รายงานว่าตลาดหุ้นในเอเชียนั้นได้ปิดส่งท้ายสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งตัวเลขบวกและลบปนเปกัน จากการที่นักลงทุนนั้นคาดการณ์ไม่ถูกและคาดการณ์ต่างกันไป ซึ่งตัวเลขสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ขัดแย้งกัน ก่อนที่เจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือเฟดจะส่งสัญญาณนโยบายทางเศรษฐกิจ ซึ่งพาวเวลจะกล่าวบรรยายบนเวทีนโยบายเศรษฐกิจแจ็คสันโฮลที่แคนซัสซิตี้รัฐไวโอมิงสหรัฐในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ขณะที่ผู้คนนั้นจับตาว่าจะส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ย โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐนั้นได้แถลงตัวเลขการจ้างงานว่าสูงขึ้น ห้าแส สนสองหมื่นแปดพัน ตำแหน่งในเดือนกรกฎาคม ส่วนอัตราการว่างงานในสหรัฐอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นับว่าลดลงต่ำสุดในรอบ สอง ปี หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะที่ราคาน้ำมันแม้ว่าลดลงแล้วแต่ยังสูงกว่าระดับ เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งจากตัวเลขดังกล่าวทำให้นักลงทุนกังวลว่าเฟดและบรรดาธนาคารกลางทั้งในยุโรปและเอเชียอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อชะลอการขยายตัวทางเศรษฐกิจ โดยคาดหวังว่าจะควบคุมเงินเฟ้อที่พุ่งสูงในรอบหลายทศวรรษ ทางด้านเอ็ดเวิร์ดโมยาจากบริษัทโอนด้ากล่าวว่าจากตัวเลขของสหรัฐอาจจะเปิดทางให้เฟดนั้นขึ้นดอกเบี้ยอย่างรุนแรงอีกครั้ง ขณะที่ยอดการค้าปลีกในสหรัฐยังคงทรงตัวอยู่ในเดือนกรกฎาคม เมื่อมีอัตราเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชาวอเมริกันจำนวนมากใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมากขึ้น แต่ก็ยังนับว่าสูงขึ้นกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถึง เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเมื่อเปรียบเทียบกับ สิบสอง เดือนที่ผ่านมายอดค้าปลีกโดยรวมเพิ่มขึ้น สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม หากไม่รวมรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์ ยอดค้าปลีกจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม ส่วนยอดขายวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์ทำสวน เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ทางด้านเจฟฟรีย์โรช หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ แอล พี แอล Financial กล่าวว่าเมื่อราคาน้ำมันลดลง ผู้บริโภคจะมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นสำหรับซื้อของอื่นๆ เช่นเฟอร์นิเจอร์และอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งอย่างไรก็ตามผู้บริโภคยังคงระมัดระวังการใช้จ่ายมากกับสิ่งที่ไม่จำเป็น โดยยอดขายที่ห้างสรรพสินค้าลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และร้านขายเสื้อผ้าลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยอัตราเงินเฟ้อยังคงเป็นปัญหาหลักสำหรับหลายครอบครัว แม้ว่าราคาน้ำมันเบนซินจะลดลง แต่ค่าใช้จ่ายอื่นๆกลับเพิ่มสูงขึ้น ค่าแรงก็ยังเท่าเดิม ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น และต้นทุนการจำนองและการกู้ยืมเงินก็คงพุ่งสูงขึ้นเช่นกันซึ่งจากรายงานยอดค้าปลีกที่ครอบคลุมประมาณหนึ่งในสามในการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคทั้งหมด ชาวอเมริกันได้เปลี่ยนการซื้อจากสินค้าที่จับต้องได้ หันมาใช้จ่ายเรื่องการเดินทาง การเข้าพักในโรงแรม และการเดินทางโดยเครื่องบินมากขึ้น ซึ่งผลกระทบของการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟด ส่งผลต่อตลาดที่อยู่อาศัย การขายบ้านที่เคยถูกครอบครองก่อนหน้านี้ ได้ชะลอตัวลงเป็นเวลา ห้า เดือนติดต่อกันเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้น และราคาขายที่สูงทำให้มีผู้ซื้อน้อยลง และเมื่อจับกระแสธุรกิจเอกชน พบว่าวอลมาร์ท ผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐ มีรายได้และผลกำไรรายไตรมาสดีกว่าที่คาดการเอาไว้ โดยยอดขายนั้นเพิ่มขึ้นถึง แปดจุด สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ ในไตรมาสที่สอง แต่มีข้อความแนบมาด้วยว่าลูกค้าส่วนใหญ่มุ่งซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีราคาถูก และทางด้าน Whole Foods ได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแม้จะเป็นที่ทราบกันว่าลูกค้าของบริษัทเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย แต่กลับพบว่าไตรมาสที่สอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าที่ขายได้นั้น มาจากกลุ่มที่มีรายได้พอสมควร คือครัวเรือนละอย่างน้อย หนึ่งแสน ดอลลาร์ และนอกจากนี้ยังพบว่าในกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้น้อยกว่า จะซื้อของที่มีราคาถูกลงจากในร้าน เช่น เนื้อสไลด์แล้วไปทำฮอทดอกเอง เพื่อประหยัดเงิน ส่วนทางร้าน Target เผยตัวเลขผลประกอบการไตรมาสที่สอง ว่ากำไรนั้นลดลงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับยอดขายที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นสินค้าลังสต็อกที่มีความต้องการสูงในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ในขณะที่เจมี่ ซิงเกิลตัน ประธาน Signet Jewelers บริษัทค้าปลีกอัญมณีรายใหญ่ของสหรัฐ เจ้าของแบรนด์ Sales and Jared เผยว่าชาวอเมริกันเลือกมากขึ้นที่จะซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย เพราะหันไปซื้อของกินของใช้เพิ่มมากขึ้นสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ